มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็ลุยงานต่อนะครับ วันนี้ก็เข้ามาแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็จะเร่งนะครับ วันนี้ก็จะทำลูกกรงเลยนะครับ มีเด็กชายหัวขอมาป้วนเปี้ยนแถวนี้นะฮะ มาป้วนเปี้ยนแถวนี้แล้วก็มาตรวจงานหรือเปล่า นะครับ ดูนะฮะวนไปวนมานะฮะ อะไรไอ้ฮะ ไอ้เชียหยัง ไอ้เชียหยังฮะเบิ้ง เฮ็ดหยังอันนี้ฮะ เฮ็ดอีหยัง บ่แม่นมานั่งให้ไอ้กำลังให้แม่นอีหลีนะครับ <laughs> โอ้ย หัวขอเอ้ย ตึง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 
อย่างนี้อยู่ ที่มาทำงานน่ะลูกเอ้ย จะอ่อนกันนิสัย
ไอ้ถ่ายคลิปเกาหลังไปพร้อม แสบ ตัวเทพอันนี้ อ่า เอา มึง ไปไปไหนไปพอ เออ ตึบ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  ตึบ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  ดูนะฮะ นี่ ยังฟิน เอา เอาเอา อุ้ย คักแล้ว เฮ้ย เบิ่งทาเหยียบหลังเหยียบขา เบิ่งนะครับเบิ่ง โอ้ย เหยียดขาครับ ไปเป็นพอแล้วไป
ดูนะออกมา นายนะ
ดูนะฮะ ไม่ได้เกาหลังให้นะครับมาผมนั่งไม่ได้นะครับ นั่งเป๊ะ เอา อีหยังวะนี่ฮะ อีหยัง อีหยัง ฮะ นั่งนั่งทับพัดลมเขา พัดลมเขาดับคือบ่ พัดลมดับ หัวขอเนี่ย ขี้ดื้อเนี่ย ตึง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 อืมเนี่ยฮะ มันน้องใครเนี่ยคือดื้อแท้เนี่ยฮะ คักเลย เขาหน้าเขาหลัง ฮะ หัวขอเนี่ย ตึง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  อ่า ตึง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 เนี่ย หัวตึงอ่ะเนี่ย หัวตึงอ่ะนี่อืม เอียงหัวแล้วเนี่ย เอียงหัวแล้ว ตึงตึงตึงอ่ะเนี่ยอืม รอได้ปะเนี่ยฮะ ขี้ดื้อเนี่ยคักเดี๋ยว เฮ้ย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  อืม คักมาเลยอุ้ยนี่อุ้ยนี่อืมอืมล็อกเลยเนี่ย ขี้ดื้อ ตึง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 อ่ะเนี่ย หืม อ๋อคักแล้วเนี่ย ตึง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 เอ้ย ฟินแล้วเนี่ย หัวคอเนี่ย เอาไงไงคอน เออ ไงคอนเอาขึ้นเลยเอ้ย สอนง่าย ตึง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 อะไร ฟินแล้ว หัวคอฟินเลยเนี่ยไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไปไปไป ยังบ่พอเปลี่ยนทาง โอ้ย จะชมวิว โอ้ยโน ไปแบบนี้พอแล้ว ไปแล้วนะครับไปหาที่นอนแล้วพอใจแล้วนะครับ เอาเอา ไปสำรวจกระเป๋าพี่ปานแล้ว มันมีหนูบอ <laughs> ชอบหาหนูนะครับ ตัวนี้นะฮะ อ้าย ดูมาแล้ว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  เอาเอาผมจะไม่จับนะครับ เอามันจะทำยังไงนะฮะ เอาเอา เอา วนไปวนมา ปุ๊บแม่ <laughs> โอ้ย หัวคอเอ้ยหัวคอ ทุกท่านครับผมขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ